ถ้าเรามีเงินทุนน้อยเนี่ยอยากเป็นเจ้าของธุรกิจความงาม เราจะชนะเจ้าใหญ่ในตลาดได้ยังไง สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำก็คือ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาสำเร็จ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขา คุณอย่าลืมนะว่าคุณเป็นก้าวแรก แต่เขาเนี่ยก้าวที่ร้อยก้าวที่สองร้อยแล้ว เวลาที่คุณไปเปรียบเทียบเสร็จปุ๊บ เฮ้ยฉันจะทำได้เหรอ เฮ้ยฉันจะทำได้หรือเปล่า พลังงานคุณตกแล้ว พลังงานคุณถอยแล้ว ธัญจะพูดในหลาย ๆ คลิปเลยว่า นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เขาจะต้องรักษาระดับพลังงานที่สูงเข้าไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงคุณจะเริ่มต้น คุณก็ต้องรักษาระดับพลังงานของคุณให้สูงเข้าไว้ เปลี่ยนการที่เราเปรียบเทียบมาเป็นแรงฮึดดูเขาแล้วบอกว่าฉันจะเก่งมากกว่าเขา ฉันจะสำเร็จมากกว่าเขา ฉันคนนี้มันทำได้ พอคุณเปลี่ยนแรงฮึดไปปุ๊บมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนดึงศักยภาพในตัวคุณออกมา และจะทำยังไง เดี๋ยวนี้ค่ะ มือถือ มือถือเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเครื่องมือสื่อสารได้ดีมาก สมัยก่อนคนทำธุรกิจจะต้องทำให้คนรู้จักโดยการผ่านสื่อทีวี วิทยุแมกกาซีนโทรทัศน์ออกรายการแต่ละครั้งจ่ายเงินหลักแสนถึงหลักล้าน จ่ายหลักล้านยังไม่ดังคนยังไม่รู้จักทั่วประเทศเลย แต่แค่มือถือเครื่องเดียวในสมัยนี้อัดคลิปวิดีโอได้โพสต์ภาพได้ สื่อสารทุกอย่างได้ พูดได้หมด บอกได้หมดมีดีอะไร สื่อสารได้หมด โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ใช้พลังงานของความขยัน พลังงานของความขยันอย่างที่ธัญบอกพลังงานต้องสูงเข้าไว้ เวลาที่เราไลฟ์สดออกมาพูด ยิ้มแย้มแจ่มใส energy แรงแรงเวลาที่เราออกมาถ่ายภาพ present ต่างๆ ยิ้มสวยสดชื่นสดใสพลังงานสูงสูงรักษาระดับพลังงานที่มันสูงที่สุดแค่นี้ก็สำเร็จได้ แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นจากจิตที่แบบเฮ้ยจะสำเร็จเหรอจะทำได้เหรอโลกภายในมันรู้สึกขาดแคลนแต่โลกภายนอกมันต้องไปบอกคนอื่นว่าฉันจะสำเร็จฉันสำเร็จแต่มันประกอบกันไม่ได้ มันก็ยากที่จะสำเร็จนะเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่ธัญบอกเลยค่ะธัญอยากให้เพื่อนๆทุกคน ถ้าคุณเนี่ยอยากเป็นเบอร์หนึ่งและชนะเจ้าตลาด คุณจะต้องพลังงานสูงเข้าไว้ รักษาระดับพลังงานสูงเข้าไว้ หยุดการเปรียบเทียบ และเปลี่ยนมาเป็นพลังงานของความฮึกเหิมสองเลยก็คือหมั่นทำออนไลน์ อย่างมีวินัยสม่ำเสมออย่างเข้มข้น เพราะคุณต้องใช้พลังงานสูงมากๆเลย ถ้าวันนี้นะคะ คุณทำได้คุณเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดที่รวยได้แน่นอนค่ะธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ